สวัสดีครับ FC แฟนคลับหนุ่มหนองแหน Channel สุขุมทุกคนนะครับเนาะ ก็มาสวัสดีครับวันนี้วันวาเลนไทน์ครับผม วันวาเลนไทน์14 กุมภานะครับเนาะ มื้อนี้ ก็เป็นมื้อที่ บ่มีคู่ครับ ได้แยกกันกับเมียครับผม เพราะว่า แฟนผมเนี่ย ไปตรวจโควิดพ้อนะครับเนาะก็เลยได้แยกกันเพราะว่าตรวจผมก็ตรวจด้วยกันตรวจนำกัน แต่ว่าแฟนผมนี่ติดแต่ว่าผมบ่ติดครับผม ก็เลยต้องได้แยกกันครับผมก็บ่มีอาการอิหยัง แต่ว่าแฟนผมก็ เจ็บคอไข้ก็บ่รู้ไปติดได้จั่งใด ครับผม ก็เลยกับมื้อที่ วันวาเลนไทน์นะครับเห็นคนอื่นเขา ลงรูปคู่นะมื้อนี้ก็ บ่ได้ถ่ายรูปคู่ ลงก็เลย มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ กับเมียผมก็ติดมา หลายมื้อแล้วครับนี่สามมื้อ 3-4 มื้อนะครับ ก็หมออยู่ทางเกาหลีนะครับเนาะเพิ่นก็ให้กักตัวอยู่ในห้องพักครับผม ครับนี่ผมก็แยกออกมาอีกห้องหนึ่งครับผมเพิ่นให้มานอนอยู่แยกกันบ่ได้ไปใกล้ชิดกันเลยครับ ดูแลต่อสังคมนะครับเนาะบ่ให้ไปแพร่เชื้อเพิ่นอันนี้ ให้อยู่กินยากินหยังรักษาเพิ่นอยู่นี่เพิ่นให้กักตัว7 มื้อครับผม หมอก็โทรเช็คอยู่ตลอดว่ามีอาการเป็นจั่งใด เช็คโทรเช็คอยู่ทุกมื้อ ครับเพิ่นได้โทรมายามเว็นเนาะ ครับผมก็ อยากมาบอกให้พี่น้องเลยระมัดระวังนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้โควิดกำลังระบาดแรงครับอยู่ในเกาหลีก็ระบาดหนักคือกันครับ แล้วก็ให้พี่น้องระมัดระวังนะครับมันติดไว ก็ดูแลล่ะครับก็ มันก็บ่ได้ น่ากลัวนะครับ เชื้อตัวเนี่ยตัวล่าสุดเนี่ย ก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาแต่ว่าก็บ่อยากให้ไผติดเนาะครับเนาะก็เลย ให้กำลังใจพี่น้องก็มื้อนี้วันวาเลนไทน์ ผมก็ มาอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะผู้ใช้แรงงานอยู่ต่างแดน บ่ว่าสิเป็นประเทศใดก็ตามครับ ครับ มื้อนี้ผมก็ มาบอกสู่ฟังว่า ในวันที่ต้องแยก ครับ แยกจาก เมียสักพักหนึ่งเพราะว่าเก็บรักษาตัวครับ ก็วันที่19ก็สิได้มาทำงานแล้วครับนี่ ครับอีกบ่กี่มื้อแล้วครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ ในวันวาเลนไทน์มื้อนี้เนาะครับ ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาเว้ามาแจ้งข่าวพี่น้องเพื่อผู้ใดที่ติดตามผมอยู่บ่เห็นผมลงคลิปหลายมื้อก็โดนเติบแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆงานก็ลูกค้าก็หลายก็บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องในเมืองนอกผู้ใดติดตามผมก็ขอโทษด้วยครับเด้อ แล้วก็ผู้ใดอยากสอบถามอิหยังเกี่ยวกับเรื่องการมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีว่าผมเป็นอยู่จั่งใดหางานแบบใด เขาสิเปิดประเทศตอนใดจั่งใดผมมีข่าวสารผมก็สิมาบอกเนาะครับเนาะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะครับเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากรู้เกี่ยวกับงานโรงแรมว่าเฮ็ดอิหยังแบบใดจั่งใดก็คอมเมนต์ผมมาได้หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจจั่งซี้ก็ได้คือกันครับผม ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาเว้าจาถามข่าวถามคราวพี่น้องนะครับเนาะส่ำนี้ก็สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแล้วก็กดกระดิ่งกดทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะหนุ่มหนองแหนครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ